สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา สาม คนในรายการติวเตอร์วาไรตี้สไตล์
ติวเตอร์วาไรตี้สไตล์
อะไร
เอที
เอ ทีที
ทีเจอพวกเรา สาม คนทีไรย่อมมีของดีมาฝากนะครับ เช่นเคย
ผมอาจารย์หนุ่มเกิดผลครับ
ผมอาจารย์เทวมังกรหลับครับ
และผมอาจารย์ธวัชชัยบุญเลิศครับ หลังจากที่น้องๆสอบโครงการ ATT Super Test ครั้งแรกไปเมื่อปลายเดือนกรกฎานะครับ แต่ก็ยังเหลืออีก เก้า ครั้ง ซึ่ง เก้า ครั้งที่เหลือก็ไม่แพ้จากครั้งแรกนะครับ ซึ่งถามว่าน้องๆคนไหนที่ยังพลาดโอกาสนะครับ ที่ยังไม่ได้สมัครสอบนะครับ ตอนนี้ก็ยังสามารถสมัครสอบได้นะครับ
สอบสอบได้นะครับ
เพราะว่ามันยังเหลือการสอบอีกตั้ง เก้า ครั้ง
สอบครั้งต่อไปก็ปลายเดือนนี้
ครับ
นะครับ
ประมาณปลายเดือน
ในพูดความความยืดหยุ่นของโครงการเราในการสอบ เพื่อให้น้องๆบางทีเขาอาจจะอย่างเราจะสอบเย็นวันเสาร์ไม่
ไม่สะดวกวันเสาร์
อ่าสะดวก
สะดวกอ่าเราจะทำยังไงได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ก็สอบไม่เกินวันพุธ
ครับ
อ่า
แต่ว่าใช้ระบบเกียรติศักดิ์นะครับก็คือ
ครับ
อืม
เริ่มสอบตอนไหนก็ตามเวลานั้น
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ส่งมานะครับ
ครับ
ก็ต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะจึงจะได้ผลดีกับ
ใช่ครับถึงจะได้
คือ
ตัวเอง
ผล
คือ การสอบก็คือสอบวันเสาร์ได้นะครับ
ครับนั่นแหละครับ
แล้วก็ ส่งคำตอบในวันเสาร์ได้นะครับ นี่ก็คือแบตอยู่ในในอะไรนะในกลุ่มในเวลานะครับ
ใช่ ในกลุ่ม ใช่ในกลุ่มเวลา
ส่วนน้องๆที่เวลาน้อย
ก็คือจริงๆ
อ่าก็จะประกาศทีหลัง
นะครับก็ยังมามีโอกาสมาสอบวันวันอาทิตย์ได้วันจันทร์ได้วัน
ครับ
อ่า
อังคารนะครับแล้วก็ส่งกระดาษคำตอบในวันพุธ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
ไม่เกินสอง
นั่นแหละ
อ่าเราสามารถยืดหยุ่นได้นะครับเพื่อ
ทุ่ม
ครับ
ให้น้องๆได้
ได้วัดตัวเองแต่ว่าเวลาประกาศมันก็จะประกาศเป็นกลุ่มที่นอกนอกเวลา
ได้วัดตัวเอง นอกเวลาอ่านอก
ครับ
ใช่ไหมครับน้องก็ไปเทียบเอาเองว่าอยู่ในโซนไหน
เวลา
ครับ
ก็ก็มีน้องๆหลายคนบอก
นะครับอยู่โซนนิ่งไหน
ผมไม่มีเวลาสอบต่อเนื่องเลยสี่ชั่วโมงเราก็ลองคำนวณเอาก็ได้เราวันหนึ่งเราสองชั่วโมงอ่าสอบคำนวณอะไรเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองจะสอบคณิตอังกฤษอ่าสองชั่วโมงนะครับอ่าอีกสองชั่วโมงสอบฟิสิกส์ภาษาไทยสังคมก็ได้นะครับ
อ่า ก็ก็แล้วแต่น้อง ครับ แต่เพียง อ่าแต่น้องก็อาจจะไม่ได้อะไร skill แบบไม่ได้ความรู้สึกจริงใช่ไหมว่า
อ่า skill แบบให้มันต่อเนื่องอ่า นั่น
สมจริง
สมจริงมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ความจริงแต่จริงๆก็ฝึกความอดทนในการทำข้อสอบด้วยแล้วก็ฝึกการทำ
เออ ความ มันมีความล้า
ข้อสอบให้ทันเวลา
ครับ
ใช่ไหมพี่หนุ่มชั่วโมงแรกอาจจะเฟสฟิตเลย
ครับ ฝืด
ครับ
ครับ
เอาอาจจะฝืนก็ได้แล้วไปขึ้นชั่วโมงสอง
อ่า ครับ
ชั่วโมงสามดีชั่วโมงสี่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ไหวใช่ความความ
ครับ
นั่นแหละครับ
เขาเรียกว่าความทนในการทำข้อสอบ
ความทนความอะไรเงี้ยความไหลลื่นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ปกติ ATT Super Test ของเรา สิบ ครั้งนะครับ จะมีตารางไทม์ไลน์บอก
ใช่
เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สำหรับที่พูดกันนี้ก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่สะดวกสอบ เพราะว่าตารางสอบโดยส่วนใหญ่จะเป็นวันเสาร์ช่วงค่ำนะครับ ทุกวันเสาร์ แต่เด็กบางคนไม่สะดวกวันเสาร์ ผมสอบวันอื่นได้ไหมครับอาจารย์ ได้ครับสอบวันไหนก็ได้ที่หลังจากวันเสาร์ไป
ครับ
นะครับน้องหาเวลาทำวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารแต่ต้องไปส่งข้อกระดาษคำตอบนะครับวันพุธก่อนสองทุ่มนะครับอ่า
ครับ ส่วนส่วนถ้านอกเหนือหลังจากนั้นน้องๆก็ยังวัดตัวเองได้นะครับ
ครับ
เราก็ไปสอบจับเวลาเองแล้วก็จะมีใบตรวจคำตอบไปให้นะครับเราก็สามารถมาตรวจให้คะแนนด้วยตนเองนะครับว่าเราอยู่เทียบระดับคะแนนได้กับกับที่ประกาศไป
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถ้าสัปดาห์นั้นสัปดาห์นั้นๆน้องๆไม่สะดวกเลยนะครับน้องก็เอาข้อสอบไปไว้แล้วก็หาวันที่ตัวเองสะดวกสะดวกนะครับแล้วก็ลองทำและจับเวลาดูแล้วก็เฉลย
นะครับ ครับ นี่เราเอื้อ เราเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่พลาดครั้งที่หนึ่งไป
ครับ
นะครับก็ยังมาสมัครสอบวันนี้นะครับก็เอาข้อสอบชุดที่หนึ่งนะครับมานั่งทำจับเวลาทำแล้วก็ประเมินผลด้วยตนเอง
ครับ ครับ
ก็จะรู้คะแนนรู้เกณฑ์ผ่านรู้ว่าเราอยู่ระดับไหนแล้วนะครับแล้วก็เพื่อพัฒนาต่อไปนะครับ
คือคือ คือ ครับคือผมมองว่าคือการการสอบเนี่ยครับคือถ้าไม่สอบเลยก็ไม่ดีนะครับหรือสอบมากไปก็ไม่ดีครับ
ครับ ครับอาจารย์
เพราะว่าการที่เราเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไม่มีการสอบเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรที่กระตุ้น
มันเหมือน ไม่มีเป้าหมายนะไม่มีเป้าหมาย
ไม่มีเป้าหมายไม่มีแรงกระตุ้นครับพี่หนุ่ม
แล้วก็ไม่รู้ข้อผิดพลาดตัวเองไม่มีแรงกระตุ้น
ใช่ครับเพราะว่าอย่างน้อยคือน้องจะได้รู้ตัวครับสมมุติว่าเรียนเรียนเรียนไปไม่สอบเลยน้องรู้แต่ว่าน้องดีขึ้นเก่งขึ้นแต่น้องไม่รู้ว่าความเก่งความดีของน้องเนี่ยมันระดับไหนนะครับบางทีเราได้เทสปุ๊บคะแนนออกมาไม่ดีอ้าวน้องจะได้ตื่นตัวจะได้รีบเร่งรีบนะครับแก้ไขหรือถ้าดีแล้วน้องจะได้รู้ว่าควรจะประคองแบบไหนนะครับควรจะเติมจุดที่ขาดอันไหนได้อีกนะครับนี่คือข้อดีแต่ถ้าน้องเทสบ่อยๆน้องก็ไม่มีความรู้นะครับเพราะการทำข้อสอบนี่มันเหมือนเอาความรู้เนี่ยไปทดไปประเมินไปลองไปลองใช้นะครับก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือเราอยากรู้ว่าอาวุธเราเนี่ยคมขนาดไหนนะครับก็คือการสอบนี่ก็คือการลองทดลองเอาอาวุธที่เรามีอยู่เนี่ยไปใช้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ความรู้นะขณะนั้นนะครับ
ครับ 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 ครับ
เรานั่งสอบสี่ชั่วโมงต่างจากเรานั่งเรียนสี่ชั่วโมงนะครับ
ครับ
เรานั่งเรียนสี่ชั่วโมงนี่เราได้ความรู้แต่เรานั่งสอบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการประลองความรู้
ก็เหมือนเสริมอาจารย์เทลนี่ได้พูดในตอนต้นก็คือจะได้รู้ว่าเรามีอะไรที่เราทำด้วยตนเองได้นะครับหรืออะไรที่เรายัง
ใช่ครับ ครับ
ไม่ได้คะแนนมาเลยได้หรือได้จากการเดานะครับเราก็จะได้แยกแยกออกมานะครับแยกเป็นส่วนๆออก
ครับ แล้วอาจารย์เทลมีความเห็นยังไงอีกว่าสอบสิบครั้ง จะได้อะไรไปบ้าง
อ๋อก็ที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าสอบเตรียมทหารเนี่ยปีหนึ่งก็รอแป๊บนึงอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่รอแป๊บนึงรอเป็นปีใช่ไหมไปสอบสี่
ครับ
ใช
ครั้ง่ มันมีโอกาสได้ปรับแก้วะล่ะสอบเหล่านี้เสร็จปุ๊บอีกสองสามวันสอบอีกแล้ว
ตอบ
ครับ
แต่เนี้ยเออแต่เนี้ยมีทั้งปีครับถึงแม้น้องจะเรียนบางเรื่องยังไม่จบ
ไม่รู้ไม่มีโอกาสตอบแก้เลย
ใช่ไหมครับแต่เราก็เรียนไปแล้วก็สอบไปด้วย วัดตัวเองไปด้วยนะครับ
ครับ
นั่นนั่นหมายความว่าที่ พอใครที่ยังเรียนไม่จบมันจะมีสองเด็กที่สอบของปีที่แล้วมีโอกาสสอบกับเด็กที่ยังเรียนไม่จบเนี่ยมันก็จะว่าต่อไปเราเรียนถึงเรื่องไหนมันจะทำให้คะแนนเราเพิ่ม
อ่า ใช่ ใช่ครับ
ครับ
เราสามารถทำได้ไหมอย่างที่บอกให้เพิ่มสิบห้าคะแนนยี่สิบคะแนนมันจะมาจากตรงนี้ด้วย
อืม
นั่นแหละครับ
แล้วก็ความรู้ที่เราผิดข้อผิดพลาดของเรา
นั่นแหละ
ครับ
ครับ
ในที่เราสอบไปว่าเราได้ไปกลับไปปรับแก้หรือจดไว้หรือยังเราผิดเรื่องอะไรนะครับจดเป็นสมุดบันทึกไว้นะ
ครับ
ครับ
ครับเราก็ไปแก้ไขปรับแก้ตัวเองนะครับ
จริง ใช่จริงๆแล้วในข้อสอบเป็นมต้นสักประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
ก็สองร้อยกว่าคะแนนเนี่ยทุกคนก็ควรจะเป็นฐานเริ่มต้นได้
ครับ
ครับ
เพราะทุกคนก็จบมต้นกันมาแล้ว
เรียนมาแล้วด้วยจบมาแล้วนะครับ
ใช่ไหมครับอืมเรียนมาแล้ว
ครับ ก็ได้เห็นข้อดีของการสอบ สิบ ครั้งของโครงการ ATT Super Test และก็ได้เห็นสิ่งที่น้องๆ หรือคุณพ่อคุณแม่จะได้รับนะครับ หลังจากเราสมัครสอบ
อย่าลืมอย่าลืมบอกด้วยนะสอบสอบครบสิบครั้งเราก็จะมีรวมข้อสอบให้เนาะอ่า
อ่ามีรวมมีพอสอบครบ
อ่าครับ
สิบ ครั้ง เราก็จะรวบรวมข้อสอบทั้ง
อ่ารวม
อ่า
สิบชุด
ข้อสอบ
เพื่อให้น้องไปทบทวน
นะครับ มาทำ
อ่าก่อนที่จะ
อ่ามาเป็น
เป็นเล่ม
สอบ
เล่มให้
ให้น้องๆนะครับ
ใช่ครับก่อนที่จะสอบ นั่นแหละครับ
ส่วนเฉลยนะครับ ทุกครั้งนะครับ เฉลย มีเฉลยละเอียดให้นะครับ ครบทุกวิชานะครับ จะส่งไปทางอีเมลของน้องๆ
ส่งเป็นไฟล์ส่งเป็นไฟล์ไปให้นะครับทางอีเมล
ครับที่ น้องใช้ในการสมัครสอบนะครับ เพื่อที่น้องจะได้เอาไว้ดูนะครับ ว่าตนเองทำไม่ได้ข้อไหนนะครับ หรือทำผิดข้อไหน จะได้แก้แล้วเฉลยอ่ะ เฉลยเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้แก้ไขตนเอง
ครับ
เราจะได้มีความรู้ มีความพร้อมนะครับ และสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากฝากไว้นะครับ ให้น้องได้ไปฝึกเพิ่มเติมนั่นก็คือน้องต้องขยันทบทวนนะครับ ต้องขยันฝึกฝนนะครับ แล้วคะแนนของน้องจะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับ บางคนเนี่ยคะแนนไม่ดีไม่รู้จะทำยังไง น้องไม่ต้องไปเที่ยวถามใคร อันดับแรกมันอยู่ที่ตัวน้องนะครับ ถ้าตัวน้องขยันตั้งใจจะแก้ไข น้องพัฒนาขึ้นแน่นอน หลายๆคนพอคะแนนไม่ค่อยดีกับไม่ค่อยใส่ใจมัวแต่เที่ยวถามตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่หนทางที่จะทำให้น้องมีคะแนนที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้คือฝากไว้ให้คิดครับ อาจารย์เทลมีอะไรอยากฝาก
อืมไม่มีครับ
น้องๆอยู่ไหมครับ
ฝากไปเยอะแล้วครับ
พี่หนุ่มมีไหมครับ
ก็รับความคม
ครับ
อ่านะครับง่ายๆเลยข้อสอบที่ได้ไปหรือที่สอบไปแล้วอ่ะ นะว่าตัวเองคมจริงไหมนะครับ ปิดช้อยนะครับก็เป็นการฝึกอัตนัยไปในตัวแล้วก็ฝึกการทบทวนว่าเราคมจริงไหมยังไม่มีบางคนไม่เห็นช้อยมันแปลกนะอาจารย์
ครับ ครับ
คิดไม่ออก
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่เคยฝึกนะครับนะ
อืม สุดท้ายนะครับ ฝากไว้นะครับ ก็คือไปโรงเรียนเตรียมทหารไม่ต้องใช้เข็มทิศนะครับ ถ้าน้องๆอยากสอบติดมันอยู่ที่ใจนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามพวกเรากดไลค์กดแชร์ในรายการ ติวเตอร์ วาไรตี้ สไตล์เอ
สไตล์ เอที
ที ทีเจอพวกเราย่อมมีสิ่งดีๆมาฝากน้องๆเสมอครับ
ที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ